ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้งานแรกของไทยเส็งสำหรับฤดูกาลนี้นะ ออกงานเป็นที่เรียบร้อยสำหรับไทยเส็ง ทำไอตัวนี้ไปใหม่นะครับ ตรงเนี้ย ตามจริงไทยเส็งรุ่นนี้นี่เราจะต้องเวลาจะกางอุ้มเราจะต้องคอยใส่สายพานนะเวลาเก็บอุ้มก็ถอดสายพานออกนะครับ แต่เราทำให้มันแบบตายตัวเลยคือสายพานใส่ไว้ตลอดไม่ต้องถอดนะครับ นะก็ถือว่าน่าจะผ่านนะครับ เดี๋ยวเราเกี่ยวเสร็จแปลงนี้เราก็จะต้องเช็คสายพาน ว่ามันยืดไหมมัน ไอ้สายพานมันยืดไงเราก็ต้องตั้งลูกกลิ้งเพราะมันเพิ่งงานแรกอะเนาะ ขับโดยอาจารย์หนูเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ สำหรับไทยเส็งยนต์ อยู่กับข้าวกข85ครับหลวงถือว่าสุดยอดกันเลยทีเดียว เห็น
ไหน
งู
งูอะไร
งูอะไรอ่ะ
ไหนเอ้า
ไหนเอ้า ไปไหนไปแล้ว เรืออยู่เงี้ย บ้ามันไม่อยู่ตรงนู้นเนี่ยเรือมานี่แล้วไง
เข้าไปฟัง
นี่ครับข้าว อู้ เอ้า เอ้า หวนไปฟังเสียง ได้ไหม เบา งูเห่านะครับอันตรายนะ อันตรายสำหรับเจ้าของนาไงเราเลยต้องนั่นให้เขา ว่าเวลาเจ้าของนาเขาแบบเดินดูนานะครับ
เอาเหี้ยมเลย เจอเหล็กเข้าไปจะเหลือ
อย่าหาว่าเป็นการทำร้ายสัตว์นะเหมือนเป็นการหากินด้วยนะครับเป็นวิถี ชีวิต ข้าวก็ประมาณ4ไร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้2อุ้มไหม ถ้าได้2อุ้มนี่ก็ระดับไร่ละเกวียนเลยนะ ไหลดีนะครับข้าว เราสังเกตดูนะ จานหนูแกก็สายดันเหมือนกันนะ ชอบซิ่งนะครับชอบซิ่ง แดดก็มองหุบครับดูเมฆ ครึ้มกันเลยทีเดียว ไปครับอุ้มแรกนะ แต่ว่าไม่เต็มหรอกประมาณ2เกวียน เดี๋ยวไปดูกันข้างบน ไม่เต็มนะไม่เต็มอุ้ม ประมาณ2เกวียน ไม่เต็มอุ้มนะ พอได้อยู่ครับน่าจะเหลืออยู่อีกประมาณ เกวียนกว่าๆหรือประมาณ2เกวียนได้แหละ ดูเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะได้ไร่ละเกวียนหรือเปล่านะสำหรับกข85ข้าวแถวนี้ก็ยังไม่ค่อยเหลืองเลยนะ บางที่ก็เพิ่งทำบ้างบางที่ก็กำลังออกบ้างนะครับแถวบ้านผมมันทำไม่พร้อมกันนะ ก็เกี่ยวอยู่ดงเศรษฐีนะครับวันนี้ โอ้ข้าว ถือว่าใช้ได้เลยนะ ก็สะอาดดีนะครับ โอ้เจออีกตัวแล้ว ตรงนี้ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครตี นี่นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ไหม4 เกวียน แต่ดูแล้วก็น่าจะได้นะครับ ว่าอันนี้มันเกวียนกว่าๆแล้วนะ แล้วอุ้มเมื่อกี้2 เกวียน แล้วมันก็เหลืออยู่ประมาณเนี้ย จะได้ไหมล่ะ น่าจะเกือบได้นะครับประมาณ4 เกวียน เหลือไม่เยอะแล้วนะแต่ก็ได้อยู่ครับ2 เกวียน ประมาณนาแปลงนี้ก็น่าจะได้จะอยู่ประมาณ4 เกวียนนะครับสำหรับ4 ไร่ ก็ไร่ละเกวียนเลยนะ ถือว่าได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ไหลดีนะแบบ เสร็จพอดีนะครับ เต็มอุ้มพอดีเยอะกว่าอุ้มที่แล้วด้วยซ้ำ แต่ไม่ได้เขี่ยนะ ถ้าเขี่ยมันก็จะเต็มเสมอนะครับ แม่อากาศเหมือนฝนจะตกนะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับฝากไปด้วยนะครับ อ่ะนี่ครับประมาณ4ไร่นะครับประมาณ4เกวียนไร่ละเกวียนเลยนะ แต่ว่าราคาไม่ได้ไม่ดีครับราคา 6,600 6,700 6,800 6,900 ถึง 7,000 นะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยฝากกดติดตาม TikTok ทีมงานย่าสั่งลุยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ